โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่อง Thananthon แล้วก็มาเล่นกับ Waking Funny World กันเย้ เพิ่มวันหนึ่งนะโทรศัพท์กูค้าง
ยาย ยายอยู่ไหนวะ
เพิ่งมันค้างอ่ะ
เล่นกับใครวะเนี่ย
นั่นกับกูนี่แหละมึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
อยู่ด้านบน
มึงเห็นยายยัง
แล้วกำลังฟาดยาย
ไอ้เพิ่งยาย
ยาย
เฮ้ยทุกคนเรามาเล่นแบบอะไรกันว่ารู้โคตรสนุกอ่ะ เอ้า
ด้วยแบตเตอร์
เอ้า โอ้ เอาดำเนินกันต่อเลยนะทุกคนเรา กดถ่ายคลิปไม่ทันนะทุกคน กดถ่ายคลิปไม่ทันเพิ่งถ้าถ้ามันเสร็จแล้วเพิ่งก็ ตัวจะเปิดแล้ว นี่เพิ่งเข้าไปยังเลือกอันไหน สีอะไรเนี่ย
กูแดงนะ แล้วนี่สีอะไร
สีแดงไอ้ไอ้เพิ่งขอดูโทรศัพท์ เออ เรามาเล่นแมปอะไรก็ไม่รู้โคตรสนุกเลยตายกูเป็นกูเป็นคุณยาย ป่าป่าเราเล่นไม่เป็นไม่ได้เป็นหรอกเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเอาจิแกง
ง่าย
อ่าดูแค่นี้
อ้าว
เพิ่งกดเส้นต่ออีกครั้งกดสีขาว คุยจะมาตีหาไม่เนี่ย อ้าวได้ได้ได้ ได้ ได้มึงเจอกูแน่ อุ้ย ได้ เจอกู เข้าได้ยัง ฮะ เล่นแบบอะไรอ่ะ
ตาย
รอแป๊บนึง
เล่นแมปดออ่ะ
เพิ่งได้คลิปนะรอแป๊บนึง เล่นแบบนี้ก่อน
เล่นแมปดอ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเป็นอะไรชอบมาโยนใส่ได้ เด็กดื้อใช่ไหมเด็กเด็ก
เว้ยมาแล้วเว้ย
เพิ่งมาแล้วเหรอเด็กดื้อต้องโดนอะไรจ้าเด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อต้องโดนอะไรจ้า
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
ฮะโอ้ยใครโยนวะ
จะโดนป้อง ต่อไปไม่ต้องเล่นบาร์บี้บ้านเรา
เฮ้ยพี่เป็นอะไรชอบโยนอ่ะเฮ้ย
อยู่ไหนวะมึงอ่ะ
เด็กเอ๋อนะเนี่ย ได้
มึงอยู่ไหน
ได้
เพื่อนมาดิพาไป
ได้ได้
พาเราไปดูคุณยายหน่อยดิ
ได้ ไม่ เจอ
อู้
ตายโอ้ยอย่ามาโยนดิ
สี ยายยาย
นี่เพิ่งเห็นได้จะทำอะไรวะ
ยาย คุณยาย
เฮ้ย
กูไปเอง
ไอ้พึ่ง
คุณยายคุณยาย คุณยายอย่าเพิ่งมากู
เพิ่งเห็นใครมาข้างหลังวะ โอ้โหมึงโดนพังกำแพง เด็กดื้อต้องโดนอะไรจ๊ะ เด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อต้องโดนอะไรจ๊ะ
คุณยายแก
เด็กดื้อต้องโดนอะไร เฮ้ย มามา มา
กูไม่ทำเรื่องเลย
อันนี้ใครอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นอะไร เพิ่งเห็นใครลอย
เพื่อน
โอ้ยเจ็บโอ้ยฉันเจ็บแล้ว
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยอย่ามึงอย่า
คุณยายที่จะกลัว โอ๊ย ตายเหรอ
ไม่ตายโอ้ยโดนโดนไม่หยุดเลยอ่ะเออ มานี่มานี่ เอ้ยลงมาดิลงมาฉันไม่แกล้งฉันไม่แกล้งคน คือจะไปหยิบอะไร
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้ยเจ็บไอ้พึ่ง นี่คนนี้ต้องโดน
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเด็กดื้อโดนต้อง
เด็กดื้อต้องโดนอะไรอ่ะ นำอาหารสกปรกออกจากพื้น มาแล้วจ้ามาแล้วลูกจ๋าชุกกะโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากอุ้ย ใครโยนวะ
ครูเอง
ไปไปไอ้นี่ไปไอ้นี่คนแรกเลย จะตายแล้วเนี่ย ไอ้นี่มานี่วิวยามึงยาเดี๋ยวกูเอาเองปืนช็อตไฟฟ้ามึงเจอกูแน่ปืนช็อตไฟฟ้า
คุณยาย
เพิ่งกูมีปืนช็อตไฟฟ้านะ
ไม่โดนหรอกไม่โดน
โดดอะ
โดนตัวเองเนี่ย
เพิ่งโดดนะ
นะ เออ ไอ้ควาย
มาแล้วดูจ้าชุดโกโกวาที่อุ้ย ไอ้พึ่ง
มามันไปเพื่อน
โอ้ยฉันเจ็บฉันต้องกินยา
ไปไอ้ลุงตะแก่เลยไปเพื่อนไปไอ้ลุงกระแต
มานี่จ้า ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า